สวัสดีครับคุณดู หิวกาแฟอีกแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เส้นทางระนอง วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับคุณเดร อยู่ข้างหลังผมนี่เอง ผมมาด้วยอีส้มนะ ที ดี เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ นานๆจะขับที เพราะมันสูงเหลือเกิน ขับยาก เอาออกมานวดโค้งสักหน่อย วันนี้ก็ต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ อากาศยังสบายๆอยู่ ตั้งแต่กลับมาจากภูหินร่องกล้านะ ก็ขี้เกียจขับรถนะ แต่พอดีว่าพี่เดชชวนก็เลยอ่ะมาเป็นเพื่อนแกหน่อย เพราะว่าแกไม่ค่อยได้ว่างขับมากนะครับ ทริปเล็กๆน่ารักน่ารัก ไปกับสองร้อยกิโลกำลังดี เพื่อกาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็ร้านคาเฟ่ชิลๆสวยๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วอะนะระนองอะไปจนแบบ บางทีผมไปกินโรตีแผ่นหนึ่งแล้วกลับนะ บางทีก็นึกออก นึกออกจากบ้านก็ออกไปเลยนะครับ เส้นทางระนองเนี่ย ปวดเยี่ยวก็ระนอง ปวดขี้ก็ระนอง <laughs> เอ้ยลัดโค้งอะพี่ สองข้างทางช่วงนี้เออเป็นช่วงที่ต้นยางผลัดใบนะครับ เวลาต้นยางมันจะผลัดใบเนี่ย มันจะเป็น เป็นสีเหลือง เป็นสีแดงนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ช่วงนี้มันก็จะบรรยากาศจะโรแมนติก โรแมน โรแมนติกนิดนึงนะ แต่เผอิญว่าผมเต็มที่กับดอกพญาเสือโคร่งมาแล้วก็เลยแบบเฉยๆ เอ๊ะ รู้สึกเฉยๆ เรามาชิมบรรยากาศโค้งดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนที่ไปภูลำโลเนี่ย รถผมมาบรรทุกหนักนะ เลยเล่นโค้งไม่ค่อยได้ ก็มาลงกับไอ้คันนี้แล้วกัน เนี่ยภูเขามันจะ มันไม่ใช่สีเขียวแบบสีเขียวฉ่ำแบบตอนหน้าฝนนะช่วงเนี้ย มันจะ ใบไม้มันจะแห้งๆแล้วก็เปลี่ยนสีนะ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่ากล้อง GoPro นี่ ค่อนข้างจะกากเหลือเกินนะถ้าเทียบกับ ดี เจ ไอ Osmo Action ไฟว์ ก็ไม่เป็นไรใช้ไปก่อน เดี๋ยวต่อไปน่าจะเพิ่มโดรนอีกสักตัวนะครับ บางทีเจอวิวสวยๆไม่ไม่ได้อยากจะแค่ชะเง้อมองนะ ผมอยาก ได้อะไรที่มุมสูงกว่านี้ <laughs> เห็นไหมครับ เอ่อใบของต้นยางเนี่ยมันผลัดใบ เป็นสีเหลืองมั่งสีน้ำตาลมั่งอะไรแบบนี้นะสวยไปอีกแบบ อ่ะเล่นโค้งกันดีกว่า หลังจากผ่านด่านจบรมาแล้ว ช่วงนี้ my favorite อ่ะตาเดหาย ไม่เป็นไร เจอข้างหน้าอยู่ดี ครับเมื่อกี้ กิน เกาเหลามานะครับมื้อเที่ยง เป็นเกาเหลาเนื้อแยกกระบุรี นะครับอร่อยดีราคาย่อมเยา ไปไหนต่อยังไม่รู้เลย นะครับแต่ว่าน่าจะ น่าจะตามชื่อทริป นะครับทริปกาแฟก็ต้องไปหากาแฟกิน ไปครับ เอาละครับมาถึงช่วง เอ่อโค้ง high speed น้ำตกปุญญาบาลนะครับ น้ำตกก็มีพอประมาณหนึ่งนะครับ สวนตรงนี้คือเป็นสวนที่ผมชอบที่สุดบนเส้นทางชุมพรระนอง นะครับ ใครชอบโค้งก็ดูกันยาวๆครับ ใครไม่ชอบก็ข้ามได้ ถนนก็ ปะตลอดทางเลยนะ ทำให้เข้าโค้งได้ ไม่ค่อยได้สุนทรีสักเท่าไหร่ ป่าทำไมก็ไม่รู้นะ ทางดีๆ จะขูดกันทำไมเนี่ย มีรอยน้ำมันด้วยโอ้โห มันอันตรายเพราะ เพราะคนใช้นี่แหละ นะบาง บางอย่างนะ คนใช้ก็มีส่วนนะ ทิ้งตาเด็กแล้ว เดี๋ยวรอสักแป๊บ เนี่ยผมชอบ ภูเขา นะ ตรงตรงโซนนี้มากเลย มันหนาแน่นปกคลุมร่มรื่น เอ่อได้ร้านกาแฟนั่งนะครับสำหรับทริป อี พี นี้ นะเป็นร้านชื่อว่า เอ่อเกียวโตจิคาเฟ่ นะ เป็นร้านสไตล์เออ ไม่รู้สิเรียกว่าอะไร ร้านน่ารักน่ารักเหมาะกับหน้าตามาก นะครับ ก็ ไม่เคยไปนะ แต่เคยได้ยินชื่อ ก็ลองไปดูแล้วกัน นะ ไปลองดื่ม อเมริกาโน่เย็นคั่วกลางไม่หวาน ชิมดูหน่อยสิแค่ไหนกันเชียว นี่เหรอมั้ง โอ้ยจอดไหนได้เนี่ย โอ้ยร้านอ๋อร้านบรรยากาศร้าน ญี่ปุ่นญี่ปุ่น แม่งคนเพียบเลย รถก็ยาวยาว นี่มั้ง คาเฟ่ คาเฟ่เกียวโตจิคาเฟ่ นะ บรรยากาศร้านน่ารักมากนะ มันมันไม่เหมาะกับผมเลย มันไม่เหมาะกับหน้ากล้วยเลย เข้าไปดูแล้วกันเอาเข้าไปไหมเอาหมวกเข้าไปไหม
ไป
เริ่มจากซุ้มประตูเลยครับ
ไป
นี่
ความอยู่
ซุ้มประตูสวยงามมากแล้วก็มีเอ่อ เอ่อฟองสบู่งานสงกรานต์
มีหิมะขาวขาว
หิมะเลยให้หิมะหรือทราย ทราย โอเคบรรยากาศร้าน เอาไหนดีกว่า อะไรนะ หัวซอง
ไม่เออชอบเรียกคอซองทุกทีเลย
อ๋อ
วันนี้มีขนมปังค่ะเป็นขนมปังฮอกไกโดค่ะ
ครับผม โอเคสั่งกันเลยเดี๋ยวตามผมมา
เนี่ย
ออกมาดูบรรยากาศนอกร้านสักหน่อยนึงนะ บรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่น แต่อุณหภูมินี่ประเทศไทย เอ่อรู้สึกว่ามันจะไม่ได้มี แค่จังหวัดเดียวนะไอ ชื่อร้านเกียวโตจิเนี่ย นะรู้สึกว่ามีหลายจังหวัดเลย นะฮะ แต่ชุมพรไม่มีนะ <laughs> ก็เลยมาที่นี่แทน ส่วนตรงนี้คือเออน่าจะเป็น ดอกพญาเสือโคร่งที่เพิ่งบานนะครับ ไม่ใช่ครับนี่ของปลอม ก็สวยดีนะเอาเป็น prop ถ่ายรูป ตรงนี้ไม่ใช่หิมะนะ น่าจะเป็น ทรายทรายมัน ทรายเกล็ดนะ ละเอียดมาก นี่อะไรมั้งเนี่ย Garden Bicycle Walker Garage เป็นมุมให้ถ่ายรูปด้วยครับ ก็สวยดี อุ้ย ใช่ได้ หอมเลยแหละ
รสชาติดีอ่ะ
ฮะ
รสชาติดี
หอมเลยแหละหอมเลย
กล้วยไข่เดสักลูกดิ
อ่า ถ่ายเดงั้นหรือ ใช้ได้เลยนะกาแฟที่นี่ เกียวโตจิละนอง หรือว่าหรือหรืออ่านว่าเกียวโตชิ
น่าจะเกียวโตชิมากกว่า
เกียวโตชิ อ๋อนั่นไงชื่อปะโถเว้ย เกียวโตชิ ผมก็ไปเรียกเกียวโตจินะ บ้านนอกจริง เดี๋ยวจะไป ระนองแคนยอนนะครับ เป็น เป็นบึง ที่เกิดจากเหมืองเก่านะครับเป็นบึงน้ำที่เกิดจากเหมืองเก่า ทัศนียภาพสวยงาม จะแวะไปดูสักหน่อยนะไม่ได้ไปนานแล้ว บรรยากาศดีจริงครับ บริเวณบ้านหาดส้มแป้น ระนองแคนยอนเลี้ยวขวา แถวนี้เย็นเลยนะ เย็นจน รู้สึกได้จริงๆนะ ทั้งมือ ทั้งขานะรู้สึก ได้รับ ความเย็น อุ้ยหมา หมาขนหมูหยอง อ่ะถึงแล้วระนองแคนยอน เลี้ยวขวาข้างหน้าคนเยอะไหมเอ่ย นี่คือระนองแคนยอนนะครับเป็นบึงจาก เป็นบึงที่มาจากเหมืองเก่านะ ก็ยัง สวยงามเหมือนเดิม ภูเขาหญ้าเลย จากนี่ไปประมาณสิบห้ากิโล ฮะ
มองไม่
เจ้า
พึ่งพึ่ง
นี่นะครับเขาหญ้า
อ่า เมื่อกี้ได้ ได้ยินโทรศัพท์แล้วแต่รถมันขับอยู่
นี่คือสกายวอล์กเมืองระนอง ครับพี่เด
สกายวอล์กเดินหอบมากเลยฮะเจ็ดชั้น
เดมาครั้งแรก
<laughs>
เจ็ดชั้นสบายมาก กลัวความสูงไหม
เนี่ยขาสั่น
ขาสั่นอยู่ เสียวข้างใครอยู่
เสียวข้างไข่
ที่เห็นเป็นจางๆนั้นไม่ใช่หมอกนะ ไม่ได้หนาวเลยนะฝุ่นล้วนๆฝุ่นทั้งนั้น นะ ไม่ได้เช็คค่าฝุ่นนะเท่าไหร่วันนี้ แต่น่าจะสีเหลือง ค่าฝุ่นสีเหลือง
ถ้ามีถุงเท้าไม่ต้องเอารองเท้าก็ได้นี่หว่า
เด็กไงไม่มีไม่มีรองเท้าไซส์เด็ก
อ๋อ
นี่ครับเขาให้ สิบบาทแลกรองเท้าหนึ่งคู่นะให้ ให้เดินเพื่อ เพื่อถนอมพื้น บนนี้นะ มีแต่รองเท้าไซส์ผู้ใหญ่ไซส์เด็กไม่มี โอ้ยไม่ใช่หมอกนะ ฝุ่น ที่จริงวิวมันสวยนะแค่ฝุ่นเยอะ
เออนี่ถ้าว่าแสงเช้าน่าจะสวยนะ
ตอนเช้าหันฝั่งไหนน่าจะฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้วัน
เนี่ยแสงเช้าฝั่ง
ใช่ ตอนเช้าแสงอาทิตย์มันจะโผล่ตรงหลืบเขาฝั่งนู้น ไม่กล้า หายใจเต็มปอดแล้ว พอเห็นสภาพ วิวทิวทัศน์วันนี้แล้ว ได้แต่ถอนหายใจ สวัสดีตอนเย็นครับผม นะก็ เดี๋ยวมาเดินถนนคนเดินระนองกัน นะ ไหนๆก็กลับบ้านมืดอยู่แล้ว ก็ให้มันมืดไปเลยดีกว่า
ไป
ค่อยขากลับ
มันหายาก ลุงนั้นว่าแกไม่ไม่บายมั้ง
นะ ลุงแกเหงามั่ง
ที่แก ได้เลย
ว่าที่นี่ ดีกว่าชุมพรอีกนะ บรรยากาศดีกว่าชุมพรอีกนะที่เนี้ยนะ
ถ่ายกลับไปด้านนี้มั่งเลยถ่ายถ่ายแนวไหนอะ
ดูสิผมถ่ายวิดีโอนะ ตรงนี้คืออะไรไม่ทราบ นะแปลกตาดี มีเอ่อลูกโป่งสีแดง นะ
เจอแสง
สวยดีนะตรงนี้
ข้างล่างคือร้านอะไร
ข้างล่างคืออะไรเอ่ย
ครับ นี่มันของโรงแรมปะ
เพิ่งเดินเพิ่งเพิ่งเคยเดินมาดูที่นี่นะ ปกติผ่านมาเฉย เออน่าสนใจดีนะ ผมว่าตอนเย็นๆน่าจะเป็นวิวเอ่อ พระอาทิตย์ตกนะแถวเนี้ย เป็นที่ของโรงแรมมั้ง นะผม
ไอ้ที่นี่ดีมันอยู่ตรงไหนแล้วอะ โรงแรมที่นี่ดีอะใช่ไหม มันมีอยู่ ตินี่ดี
ไม่ใช่แถวนี้มั้ง
ข้างหน้าเหรอ
น่าจะไม่ใช่แถวนี้
แต่มันเหมือนตรงเมื่อกี้อะ ไอ้ตรงที่ลูกแดงๆเยอะ
ไม่รู้สิฮะ
ๆที่มานอนกับไอ้เอ
ข้างนอกหรือเปล่า
เส้นนี้แหละ
เดินตั้งเดินตั้งนานได้ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งนะ เนี่ยบรรยากาศ ตลาดที่นี่ดีมากเลยนะ พี่กับที่ชุมพรเลยอืม
ขโมยกินขาหมูเรา
อ่าที่ที่นี่เขาจัดกันกี่วันนะ จะ
วันเสาร์วันเดียว
วันเสาร์วันเดียวอ๋อ ก็คือที่นี่จัดทุกวันเสาร์นะ วันเดียว
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำ
ตรงเทศบาลนะคะ
อ๋อครับผม อืม เออน่าสนใจน่าจะได้มาบ่อยๆนะตลาดนี้
ทำไมไม่ได้ยินวะเสียงโทรศัพท์ แต่เมื่อกี้มันดังด้วยแหละ ไม่เป็นไร อืม
ไปครับหมดเวลาสำหรับทริปนี้แล้วนะ ในเวลากลับแล้วจะสองทุ่มแล้ว เออเราเหยมานาน ไปดีกว่า ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะ ตอนแรกมาประมาณหกโมงกว่าก็ คนไม่เท่านี้เลย นะ
สดใส เฮียป๋องยังอิ่มเลย
ต้องรีบเข้าไปเสียก่อน ไปครับได้เวลากลับ เหนื่อยแล้วเที่ยวเหนื่อย ได้